อ่ะ ขึ้นรากที่ 3 นะลูก รากที่ 3 เขาบอกว่าให้ a เนี่ย นี่บทนิยามของเขาบอกว่าให้ a แทนจำนวนจริงใดๆ รากที่ 3 ของ a ก็คือจำนวนจริงที่ยกกำลัง 3 แล้วได้ a มันก็ใช้คอนเซปต์เดียวกับรากที่ 2 เลยลูก เหมือนกันเลย คล้ายๆกัน โดยรากที่ 3 ของ a นะลูก เขาจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นี้ ก็คือเหมือน square root แค่นี่สังเกตไหม มีอะไรเพิ่มขึ้นมา เลข 3 ตรงนี้ เหมือน square root เลย แค่มีเลข 3 ตรงนี้เพื่อบอกให้รู้ว่า ฉันคือรากที่ 3 นะจ๊ะ ฉันไม่ใช่รากที่ 2 นะจ๊ะ ฉันคือรากที่ 3 นะจ๊ะ เมื่อหนูเรียนสูงขึ้นไปอะลูก รากที่มันเยอะๆขึ้นมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ เช่น รากที่ 4 ก็จะนี่ แบบนี้ รากที่ 5 ก็จะอย่างนี้ รากที่ 6 ก็จะแบบนี้ มันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดรากที่ 2 เขาก็นิยมเขียนเป็น square root เฉยๆ ไม่มีเลขข้างหน้า ทีนี้ นี่ ตรงนี้สำคัญ ต้องจำนะจ๊ะ จริงๆอาจไม่ต้องจำก็ได้ถ้าเกิดหนูเข้าใจ หนูก็ไม่ต้องจำ เขาบอกว่าถ้า a เนี่ยเป็นจำนวนจริงใดๆแล้ว รากที่ 3 ของ a จะมีแค่รากเดียวเท่านั้น มีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น คือตัวนี้ โดยถ้า a เป็นจำนวนจริงบวก รากที่ 3 ของ a จะมีค่าเป็นบวก ถ้า a เป็นจำนวนจริงลบ รากที่ 3 ของ a ก็จะมีจำนวนจริง ก็จะเป็นจำนวนจริงลบ ความแตกต่างกับรากที่ 2 นะลูก หนูจำได้ไหมว่าตอนที่เป็นรากที่3 รากที่ 2 ครูบอกว่าข้างในรูทเนี่ยไม่สามารถติดลบได้ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเป็นติดลบข้างในอ่ะคำตอบที่ออกมานะลูก มันจะทำไม ที่ครูเคยพูดไว้ มันจะไม่ใช่จำนวนจริง แต่มันจะอยู่ในพวกจำนวนจินตภาพที่หนูจะได้เรียนในระดับชั้นม.ปลาย แต่พอเป็นรากที่ 3 สิ่งที่เกิดขึ้นคือ นี่ ปึ้ง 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 มันทำไม มันติดลบข้างในได้ เพราะอะไรลูก หนูลองนึกดู สมมติหนูมี-2คูณอยู่กับ-2แล้วก็-2โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ-2คูณ-2คูณ-2สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร-2คูณกัน3ตัว ดังนั้นตรงนี้จะเท่ากับ-2ยกกำลัง3หรือก็คือ-8 พอมันออกมาเป็นแบบนี้ นั่นหมายความว่าหนูต้องรู้แล้วนะว่า รากที่3ของลบ8รากที่3ของลบ8คือลบ2ซึ่งลบ2เป็นทำไมลูก ลบ2มันคือจำนวนจริง นั่นหมายความว่าในกรณีของรากที่3เนี้ย หนูสามารถติดลบข้างในได้ ถ้าข้างในเป็นลบถอดรากออกมาก็จะกลายเป็นลบ ถ้าข้างในไม่มีลบถอดรากออกมาก็ไม่มีลบแค่นั้นเลย อ่ะนี่หนูลองมาดู รากที่3ของ8เมื่อกี้ลบ2ยกกำลัง3ได้ลบ8แสดงว่าอะไรลูกแสดงว่ารากที่3ของ8ก็ต้องเป็น นี่ หรือ ก็คือ2นั่นแหละ รากที่3ของลบ30ก็อย่างนี้เลย นี่ รากที่3ของ27ก็ทำแบบนี้เลยลูก แต่ตรงนี้สามารถถอดรากได้เราจะไม่นิยม คือถ้าเกิดเราถอดรากได้แบบนี้ลูกเราจะไม่นิยมเขียนติดกลนเอาไว้ติดกลนคืออะไรติดกลนคือเขียนติดสัญลักษณ์รากไว้แบบนี้นี่คือการเขียนติดกลน เราก็จะเขียนไปเลยว่ามันได้เท่าไหร่ อะไรแบบนี้นะลูกนะ หรือ48อ่ะ48คืออะไรถ้าหนูไม่มั่นใจหนูลองแยกหนูลองกระจายลองแยกตัวประกอบเหมือนตอนหนูหารากที่2เลยลูกอ่ะ48อ่ะสมมติหนูบอกว่า4คูณ12 4คืออะไร2คูณ2 12อ่ะสมมติ3คูณ4 4คือ2คูณ2อ่ะแสดงว่าถอดออกมาถอดรากที่3ไม่ได้แล้วลูกเพราะว่าอะไร เราจับกลุ่มได้กลุ่มเดียวข้างในเราเหลืออีก3คูณ2ข้างในรูท ดังนั้นตัวนี้ถอดรากไม่ได้ เขาก็จะนิยมเขียนแบบนี้ไปเลย อะไรแบบนี้ แล้วถ้าเกิดเป็นทศนิยมล่ะ ครูบีมถ้าเป็นทศนิยมทำยังไงดี วิธีการ ถ้าเกิดทำรากที่3นะลูกให้หนูลองนับตำแหน่งก่อน ถ้ามี3ตำแหน่ง อาจจะถอดรากได้ ถ้ามี6ตำแหน่งอาจจะถอดรากได้ เพราะอะไรเพราะ สมมุติหนูมี 0.1 คูณกับ เดี๋ยวก่อนนะ 0.1 คูณ 0.1 คูณ 0.1 มันคือ 0.1 ทั้งหมดยกกำลัง3ถูกไหมลูก ทีนี้มันคือทศนิยม1ตำแหน่งคูณกัน3ตัวนั่นแปลว่าคำตอบของหนูจะกลายเป็นทศนิยม3ตำแหน่ง มันจะตืดแล้วก็จุดแล้วก็ตืดตืดตืดแบบนี้ นั่นหมายความว่าในการหารากที่3ถ้าทศนิยมของหนูคือ3ตำแหน่งนั่นแปลว่ามันอาจจะหารากที่3ได้นั่นเอง ตอนที่เป็นรากที่ 2 ก็เหมือนกันลูก ถ้าทศนิยมมา 2 ตำแหน่งหรือ 4 ตำแหน่งแบบนี้ นั่นแปลว่าหนูอาจจะหารากที่ 2 ได้ ในกรณีรากที่ 3 ก็เหมือนกัน ถ้ามา 3 ตำแหน่ง หรือ 6 ตำแหน่ง หรือ 9 ตำแหน่ง หนูก็อาจจะหารากที่ 3 ได้ก็ได้ ในกรณีนี้เรารู้อยู่แล้วว่า 2 ยกกำลัง 3 ได้ 8 นั่นแปลว่ารากที่ 3 ของ 0.008 ก็คือ 0.2 นั่นเอง ง่ายๆ ลูก 16 อะไร อะไรที่ยกกำลัง 3 แล้วได้ 16 บ้าง 16 คืออะไรลูก 16 คือ อ่ะ 4 คูณ 4 อ่ะ 2 คูณ 2 อ่ะ 2 คูณ 2 เราแยกออกมาจากรูทไม่ได้ใช่ไหมลูก ดังนั้นหนูก็เขียนติดเอาไว้เลย โอ้ย อ่ะ รากที่ 3 ของลบ 0.016 แค่นี้เลยค่ะ